กาญจนบุรีติวเข้มตำรวจท่องเที่ยวเชิงรุกหารือส่วนเกี่ยวข้องรับเทศกาลปีใหม่ 69 เที่ยวกาญจน์ปลอดภัย เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 18 ธันวาคม 2568 พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในสังกัดตำรวจท่องเที่ยวที่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 1 กองกำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 3 พร้อมกำหนดนโยบายเร่งด่วนดำเนินการมาตรการเชิงรุกในการสุ่มตรวจหาสารเสพติดในบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงจรการท่องเที่ยวทุกมิติ เพื่อสร้างชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่กับการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศไทย มีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก เป็นเมืองประวัติศาสตร์ โอบล้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกและธรรมชาติ อีกทั้งมีโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารที่หลากหลาย การเดินทางสะดวกเชื่อมเส้นทางมอเตอร์เวย์สาย M81 เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอันดับ 3 ของประเทศ จากนั้นได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนำโดยพันตำรวจเอกสัทนทัศน์ตั้งสิทธิเสรีวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกกรสมคเนผู้กำกับการตม.กาญจนบุรี พันตำรวจโทเชษฐชัย จันพรหมรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ปลัดอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายพานุวัฒน์ศรีแดนจันทร์ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวอรอุมาบุญวิทวาเจริญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนการท่องเที่ยวศรีสวัสดิ์พันตำรวจโทกฤษดาจันอุทัย กล่าวรายงานตามวาระการประชุมและความคืบหน้าผลการปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย ทางด้านพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้กำหนดนโยบายเร่งด่วนดำเนินการมาตรการเชิงรุกในการตรวจหาสารเสพติดในผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยวทุกมิติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมหรือพฤติกรรมและเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์กับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นเพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวสีขาวโดยการประสานความร่วมมือกับหลายหน่วยงานดำเนินการตรวจปัสสาวะพนักงานและผู้ปฏิบัติงานด้านการท่องเที่ยวเพื่อหาสารเสพติดจำนวน 7 สถานประกอบการรวมทั้งสิ้น 167 คน ซึ่งทุกสถานประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด ตำรวจท่องเที่ยวจึงขอความร่วมมือจากประชาชน นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ หากพบเห็นการกระทำผิดหรือเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนขบวนการหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยว สามารถแจ้งสายด่วน 1155 ตำรวจท่องเที่ยวได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อร่วมกันสร้างสังคมปลอดภัย และกำหนดเป็นแหล่งท่องเที่ยวสีขาว เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ดีของประเทศไทยต่อไป